ให้เขาจุดธูปเทียนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ประธานในพิธีเปิดนะครับ ก็จะเป็น ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่นะครับ ทำง่ายๆนะครับ วันนี้ง่ายๆ ไม่มีแขกผู้มีเกียรติไม่มีพิธี กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ
วาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เชิญทุกท่านนะครับ
ในนามนะครับตอนนี้เป็นตัวแทนของอาสาสมัครคุมประพฤติจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กับท่าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านพิเชษฐ์ชัยศรีนะครับท่านนายกอบตท่านสมาชิกอสค นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้ได้กำหนดเอาไว้จำนวนอสคอยู่ยี่สิบห้าท่านท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไมปกติอสคเรามีเป็นร้อยทำไมวันนี้มาท่านเท่านั้นเองนะครับก็เลยเน้นที่คณะกรรมการและก็แกนนำของอสคเนี่ยเป็นหลักแรก นะครับได้รับเกียรติจากท่านพิเชษฐ์ชัยศรีนะครับท่านสจของเรานะครับจะมาคุยในเรื่องของมาตรฐานคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ที่ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครคุมประพฤติภายใต้กรอบของคำว่าจิตอาสา เพราะว่าการทำหน้าที่เป็นผู้แทนของปวงชนนะครับในการไปปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆก็ถือเป็นการทำหน้าที่ด้วยจิตอาสาเสนอตนเองเข้ามาช่วยดูแลพี่น้องประชาชน นี่ดีนะครับว่าเราจบการเลือกตั้งไปแล้วถ้ายังไม่จบมานี่ผมไม่กล้าเชิญท่านสจ
ครับที่ให้เกียรติ มาเป็นวิทยากรวันนี้แต่ว่าอยากจะเรียนท่านอสคทุกท่านนะครับว่า ตอนนี้เราเรื่อง เรื่องตำแหน่งทางการเมืองนี้เรา เราเอาออกไปก่อนตอนนี้เราอยู่ในสภาพเดียวกันก็คือ เราต่างเป็นอสคเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ส่วนหนึ่งต้อง ต้องขอแสดงความชื่นชมใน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 ความเป็น จิตอาสาของคนที่เป็นอสคนะครับเพราะว่า ในส่วนตัวผมเองนี่ก็ ในส่วนตัวผมเองนี่ก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานเรื่องจิตอาสามาหลายเรื่องนะครับ ก็ต้อง เรียนอย่างนี้ว่าทาง คุมประพฤติสำนักงานคุมประพฤติเห็นว่าผมมีประสบการณ์ในเรื่องการทำงานจิตอาสา ก็เลย ให้มาเป็นวิทยากรวันนี้แต่ว่าอยากเป็นบรรยากาศแบบพูดคุยกันแบบ พูดคุยกันสบายๆไม่เป็นวิทยาการไม่เป็นไม่เป็นลักษณะเป็นวิชาการ นะครับเพราะถ้าในเรื่องวิชาการแล้วมันจะไม่ไม่สนุกอยากจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องประสบการณ์ในการทำงานที่